ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ วันนี้เล่าให้ฟังกรณีที่มีคนตายต่อเนื่องกัน 10 กว่าศพ หรืออาจจะมีมากกว่านั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลนะฮะ แล้วก็ไปพัวพันเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีวางยาฆ่าผู้อื่นครับ แอมอายุ 36 ปี หรือที่สื่อมวลชนกับหลายคนให้ฉายาเธอว่าแอมไซยาไนด์ครับ เนื่องจากว่าบางศพที่ตรวจชันสูตรนั้นไปพบว่ามีสารไซยาไนด์ในร่างกาย ซึ่งเป็นสารที่อันตรายต่อสุขภาพด้วยนะฮะ อันตรายมาก เอ๊ะ แล้วไปอยู่ในร่างกายได้ยังไง ผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ และขอสู้ในกระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มกำลัง ตั้งทนายความกันแล้วด้วยนะฮะ วันนี้ตำรวจคุมตัวส่งฝากขังผัดแรก 12 วันครับ 26 เมษายนถึง 7 พฤษภาที่ทัณฑสถานหญิงกลาง คัดค้านการประกันตัว ซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้มีใครมาขอประกันนะครับ ทนายความผู้ต้องหาชี้แจงว่าตัดสินใจไม่ขอประกัน เพราะ 1. เจ้าหน้าที่จะได้ทำงานอย่างเต็มที่ กับ 2. จะได้ตัดข้อครหาว่าถ้าลูกความได้ประกันออกมาแล้วจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหม จะได้สู้ในชั้นศาลอย่างเต็มกำลังนั่นเองครับ ทีนี้เหยื่อที่เสียชีวิตเนี่ยในเบื้องต้นรวบรวมได้แบบนี้ครับ สังเกตดูนะครับ เหตุการณ์เนี่ยจะมีคนตายปริศนาตั้งแต่ปี 63 จนถึงปัจจุบันปี 66 11 ศพในเบื้องต้นครับ มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง และแต่ละคนจะเกี่ยวพันกับแอมผู้ต้องหาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เช่น เป็นเพื่อน คนรู้จัก ไปกู้ยืมเงิน ร่วมวงแชร์ เป็นอดีตสามี เป็นต้นครับ และคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่จะมาเจอกับแอมในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ก่อนที่จะพบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา เช่นบางคนไปทำบุญด้วยกัน บางคนออกไปกินอาหารด้วยกัน ไปเดินห้างด้วยกัน เป็นต้น เนี่ยครับ อันนี้คือจุดร่วมสังเกต ยังไม่หมดครับ ส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตก็จะพบว่ามีอาการสาเหตุการเสียชีวิตคล้ายๆกัน จะเกี่ยวกับระบบหัวใจ การไหลเวียนโลหิต การหายใจล้มเหลว ซึ่งน่าแปลกนะครับ เอ๊ะทำไมคนรอบตัวถึงมีภาวะอาการเหล่านี้ร่วมกัน เยอะจัง ยังไม่นับกับโรคประจำตัวนะฮะ ยังไม่ได้นับรวมโรคประจำตัวนะ ทีนี้บางคนที่รอดตาย รอดชีวิตมาเนี่ยเขาก็มาเล่าว่าเขาก็เจอกับแอมเหมือนกัน ได้กินยาแก้ไอสมุนไพรหลังจากที่หายจากโควิด แล้วก็มีอาการแปลกๆ แต่โชคดีว่าช่วยชีวิตได้ทัน มีคนรอดตายตอนนี้2คน 1 ใน2เนี่ยให้ข้อมูลได้แล้วเบื้องต้น แต่อีกคนอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับตำรวจบอกว่าอาจจะมีศพที่ 12 และอาจจะมีศพที่ 13 อีกอยู่ระหว่างการขยายผล รวมทั้งยังมีประเด็นเรื่องของวงแชร์มรณะ เพราะคนที่ร่วมวงแชร์กับแอม ตอนนี้ตายไปแล้ว 3 หาย 2 ครับ ซึ่ง 2 คนนี้คุณแต๋วกับคุณมิ้งเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบและการตามหาตัว ดังนั้นเรื่องนี้จะจบอย่างไร จะมีความคืบหน้าอย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไปครับ